ได้เวลาเริ่มวันใหม่ของการเรียนแล้วฉันแทบรอไม่ไหวที่จะได้เรียนรู้ในวันนี้แล้ว เตรียมสิ่งของไว้เพื่อการเรียนรู้ที่ดีที่สุดดีกว่า สมุด กล่องดินสอ และก็แน่นอนดินสอ และแน่นอนธงของฉันเพราะการศึกษาคือเสรีภาพ ฉันมีอภิสิทธิ์จริงๆเฮ้ยเย่ผมบลอนด์ผมสวยนี่ ไหนดูซิมีโทรศัพท์ นี่อะไรน่ะ โอ้ใช่ยังลบ ฮะ เอาปิดกลับไว้ดีกว่า โอ้ ลืมกระดาษไว้จดไม่ได้เลยปัดปาดให้เรียบก็ใช้ได้ละเฮ้ยขอฉันยืม รู้อะไรไหมช่างเหอะใช้โทรศัพท์จดโน้ตละกัน Perfect ตอนนี้ก็ได้เวลานั่งชิลแล้ว ฮะใช้โทรศัพท์อัดเสียงก็เป็นไอเดียที่ดีนี่ โอ้ยฉันอยากไปเข้าห้องน้ำสุดๆขอหนูไปเข้าห้องน้ำนะคะ ตอนนี้ได้โอกาสแล้ว เฮ้ยดูนี่อยากรู้คำตอบไหม ต้องจ่ายนะ ขอบใจ เอ้านี่ข้อสอบของเบ็ตตี้ เรียวขอยังชั่วหน่อย เฮ้ยข้อสอบฉันอยู่ไหน ข้อสอบฉันหายไปได้ยังไง นี่ฉันฉันไม่เคยทำข้อสอบเลยเหรอ ว่าไงลิลี่ นี่อะไรอ่ะ เอาจริงดิแม่ฉันต้องตื่นเต้นมากแน่ๆ เราทำสำเร็จดูสิเดวิดฉันได้เท่าไหร่ แย่จัง ไม่ต้องเศร้าเดวิดทีเร็กซ์ของฉันจะนำโชคมาให้ พลังไดโนเสาร์แฮ่ ช่างเหอะ อะไรนะฉันสอบตกเหรอฉันโดนแม่ฆ่าแน่เลยคิดซะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วกัน ฮะเป็นไงบ้างเพื่อนทุกอย่างโอเคไหม นายก็รู้ สอบเลขสัปดาห์ที่แล้วเหรอน่าขำจริงๆ นัดเล่นกันวันนี้สนุกมากเลยฉันมีความลับจะบอกเธอ อย่าบอกใครโอเคนะ อยากกินขนมกันไหมเด็กๆ พ่อใส่เนยเพิ่มให้ด้วยนะ พ่อเจ๋งที่สุดเลยค่ะ ขอเปิดการ์ตูนดูได้ไหมคะ ก็ได้แล้วนะ แค่ตอนเดียวก่อนนอนนะ ลูกๆทำให้พ่อสดชื่นจริงๆ เป็นนัดค้างคืนที่ดีที่สุดเลย เฮ้ยโจมตีด้วยป๊อปคอร์น ว้าวแสงแบบนี้เจ๋งเลย อีกสามชั่วโมงเจอกันนะลิลลี่เป็นเด็กดีนะลูก <gasps> บ้านทั้งหลังเป็นของฉันเหรอ ชวนชาวแก๊งมาดีกว่า คืนนี้ต้องสนุกสุดๆไปเลย หวังว่าฉันจะดูดีแล้วนะเควินมาด้วยทั้งที ว่าไงชาวปาร์ตี้ นี่จะเป็นคืนที่ดีที่สุดเลย โอ้ทนหน่อยอย่าหลับนะ ครูพูดเรื่องอะไรเนี่ย หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ ฮะฉันไม่ชอบเลขเลย ไม่อะไม่สนใจ ฮะคราวหน้าทาเล็บสีฟ้าแล้วกัน เออครูยังพูดแต่เรื่องเดิมอีกเหรอ เหลือเวลาเรียนเท่าไหร่เนี่ย อีกตั้งยี่สิบนาทีน่ะฉันต้องได้เกรดสี่อุตส่าห์ทนฟังมาได้ครูสอนเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอ อย่างน้อยฉันก็มีปากกาใหม่แล้วนะ สีน้ำเงินสวยเชียวว่าไหม นี่คือคำตอบนะ โอ้ ฉันพลาดทุกอย่างได้ไงเนี่ยหันไปแวบเดียวเอง เฮ้ยหยุดนะ อะไรเนี่ยโอ้ยฉันไม่เอาแล้ว โหโถงนี่ใหญ่จัง เรื่องดีคือฉันมีแผนที่มาด้วยมาดูซิ เหมือนฉันต้องไปทางนี้นะ แล้วก็แวบมาถึงห้องเรียนเลข นี่มันไม่ใช่อ่ะ แผนที่มันต้องทำให้ดูง่ายไม่ใช่หรอ งั้นมาลองดูกันอีกที โอ้โทษนะกำลังหาห้องเรียนเลขน่ะ ทางนี้ขอบใจนะ โอ้ช่วยหน่อยได้ไหม เธออาจจะต้องพลิกแผนที่หน่อยนะ หน้าแตกยับนี่ฉันต้องหลงในโถงตลอดไปเลยเหรอต้องรีบหน่อยแล้ว ฉันเหลือเวลาเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยเธอรู้ไหมว่าห้องนี้อยู่ไหนอะไรนะ ไม่อะฉันดูอะไรพลาดไปเนี่ย ไม่นะผนังแคบลงเรื่อยๆแล้ว ไม่มีทางออกเลย อุ๊ปส์ ต้องไปต่อฉันทำได้ใกล้จะถึงแล้วทิศตะวันตกใช่ไหมใช่แล้ว สิ้นหวังจริงๆฉันอยู่ที่ไหนอีกแล้วเนี่ย <gasps> ไม่อยากจะเชื่อเลยฉันทำได้ถึงห้องเรียนเลขแล้ว กว่าจะถึงนี่เหงือกแห้งเลยทีเดียว เข้าไปเลย สวยแล้วสิอย่ามีเสียงนะ ทีนี้หาโต๊ะนั่ง โอ้ไม่เกือบไปแล้ว เฮ้ยมีที่ว่างด้วยเหรอ ฉันจะค่อยๆเลื่อนเก้าอี้ออก มันต้องน่าอายอีกแน่เลย อีกนิดเดียว ก้นแตะเก้าอี้แล้วทุกคน หวังว่าเอาหนังสือมาถูกเล่มนะ ฮึ ฮะ นี่มันวิชาศิลปะวันอังคารใครๆก็รู้ ขอโทษนะมีผู้กันไหมเธอน่ะ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย ถึงเวลาสอบแล้วเด็กๆหวังว่าเธอจะตั้งใจเรียนนะนิก อิวเดี๋ยว ฮะนี่ครูเลียมันเหรอ โอลิเวีย โชคดีล่ะเออชุ่มไปหมดเลยเออจำเป็นต้องใช้น้ำลายทำแบบนี้ด้วยเหรอคะ ของหนูเหรอ เออวางลงเลยขอบคุณค่ะ ไม่ถูกสุขอนามัยเลยอะ จูลี่เอาไปเลยที่รัก กระดาษจะเขียนติดไหมคะเนี่ย ฉันชอบวันสอบมากเลยล่ะเพราะฉันได้ทำในสิ่งที่ชอบ ฉันเขียนคำตอบได้อย่างไวเลย ต้องฉลาดแบบนี้สิฉัน ทุ่มสุดตัวกันไปเลย ฉันทำได้ใช่แล้วฉันเสร็จคนแรกของห้อง ได้เรื่องยังไงบ้างล่ะฮันน่า นี่มันภาษาต่างดาวหรือยังไงกันน่ะ เฮ้ย โอเคเฮ้ย โอลิเวีย ฝันไปเถอะ เฮ้ย ก็ได้ แล้วด้านหลังฉันล่ะ เออแค่ยืดคอเฉยๆอะค่ะพอดีเส้นยืดไปหน่อย เดี๋ยวทำข้อสอบต่อแล้วค่ะ เดี๋ยวยืดเสร็จก็ทำแล้วค่ะ และหายใจเข้าลึกๆหยิบปากกาแล้วเห็นไหมคะ